สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสาวหน่อยรายงานตัวครับ สวัสดีเช้าวันที่ห้านะครับผม มาครับมานี่ครับมาลงมือทำอาหารกันเลยครับ มีเมนู ง่ายๆมานำเสนอคือเก่าครับ อันนี้เป็น ไอ้พริกที่บ่าวบาตำไว้ครับผม พร้อมกับ เครื่องในไก่นะครับผมล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวครับ พร้อมกับใบกะเพรา นะครับพี่น้อง ลงมือทำกันเลยครับ
เกิดเหตุแล้ว ต้องมีคำตอบให้โลกว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะเดียวกัน สัปดาห์ที่ผ่านมา อดีตพิธีกรรายการเจาะใจ คุณดำรงพุทธามคุณนรากรปิยายน ไปแจ้งความตำรวจให้ดำเนินคดีกับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ทั้งคนปัจจุบันและอดีตก่อนหน้านี้สองท่าน ด้วยความว่าตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตรงนี้ผ่านไปกว่าหนึ่งเดือน ไม่เห็นเขาลางจะดำเนินคดีกับผู้บริหารสตง ประเด็นนี้คุณรัชนกถิ่นนอกสสกทมพรรคประชาชน ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ ขอบคุณตัวแทนหมู่บ้าน ประชาชนประเทศนี้มันเหนื่อย
ต้องช่วยกัน
แล้วก็บอกต่อไปว่า
ใส่ไปเลยครับ คนหลายบ่ได้ครับ เพราะว่ากระทะเพิ่นอยากสิลอยครับ เพราะว่า เพิ่นบ่แม่นกระทะไฟฟ้าโดยตรงนะครับ เป็นหม้อนึ่งครับ เป็นหม้อนึ่งพร้อมกับหม้อต้มครับ เบิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้อง อาหารแต่ละมื้อก็สิบ่ซ้ำกันดอกครับ มื้อนี้ก็จะได้เป็นผัดเครื่องใน ผัดเครื่องในไก่นะครับ เป็นผัดกะเพราครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาปรุงเครื่องไปเลยครับ น้ำมันหอยครับ นี่ก็จะเป็นรสดีครับผม ใส่น้ำจักหน่อยหนึงครับพี่น้อง ต่อด้วยผงนัวครับ น้ำตาลนิดนึง ซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ พร้อมกับซอสฝาเขียวครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนครับแป๊บนึงให้ไก่สุกก่อนครับ
แต่มันจะมีขั้นตอนของการ
ใส่ถั่วฝักยาวเลยครับ ดับคาวนิดนึงครับ ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ใส่ไปเลยครับใบกะเพราครับผม บ่ทันได้ซิมรสชาติอยู่ครับ เดี๋ยวให้ใบกะเพราเขายุบๆลงกันครับ จะได้ซิมมั้ง อืม กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ อืม มาครับ หลังจากที่ไฟดับไปเมื่อกี้นะครับ ซิมเบิ่งรสชาติกันครับ ผ่านยังครับพี่น้อง ชิมก่อนครับ บอกได้คำเดียวครับผมแสบคักแสบแน่ครับพี่น้อง รสชาติจัดจ้านครับเผ็ดกำลังพอดีครับผม หลังจากนี้ก็จะได้ตักขึ้นจานครับ แล้วก็ ปิดคลิปไปเลยครับผม
คืออะไร อย่างนี้ต้องประหาร ตายตายซะให้ดูเอามันไปตัด หัว พอแล้วสี่สิบสอง
ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผัด กะเพราเครื่องในไก่นะครับใส่ถั่วฝักยาวครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเมนูกินง่ายๆครับ มาคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม